ลมพายุพัดปั่นป่วน ฝุ่นปลิวตลบจนแทบไม่เห็นโลกรอบกาย ทว่าอรณีกลับวิ่งฝ่าฝุ่นลมเหล่านั้นมาโดยไม่สะทกสะท้าน เธอออกมาจากเขตวัดแล้วมุ่งตรงไปยังใต้ต้นจามจุรีต้นหนึ่งนอกกำแพงวัด ราวกับมีเสียงคอยสั่งการให้เธอต้องไปถึงที่นั่นให้ได้กระนั้น ครู่เดียวเจ้าฟ้าเสือเย็นในร่างของพนมก็ขี้ยิ้มเมื่อเห็นว่ามีร่างแบบบางอรชรของหญิงสาว ที่เขาพ่ำมนเรียกเดินมาถึง ในที่สุดเจ้าก็มาเจ้านางอินคำอ่อน มันลุกขึ้นยืนเต็มความสูง แล้วเดินไปเผชิญหน้ากับหญิงสาวที่ยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ตรงหน้า ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกินเจ้านาง ทั้งรักทั้งแค้นมันอึดอัดฝังแน่นมาแรมปี ยามนี้พบเจอเจ้าข้ายังรักและหวงแหนเจ้ามิเสื่อมคลาย จงไปอยู่กับข้าเถิด มันเอื้อมมือไปขวาข้อมือบางในขณะหญิงสาวสะดุ้งตกใจ แล้วสติก็พันกลับคืนอีกครั้ง อุ๊ยนี่มันอะไรกัน เห็นว่ามีใครบางคนยืนอยู่และบัดนี้กำลังฉุดข้อมือของเธอเอาไว้ หญิงสาวจึงร้องลั่น เธอจะทำอะไรฉัน ไปอยู่กับข้าเถอะเจ้านาง ปล่อยไม่นะเราไม่รู้จักกันปล่อยแขนฉันเถอะนะ เธอร้องแล้วขืนตัว ทว่ากลับไม่อาจสู้แรงอีกฝ่ายได้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เจ้าจะต้องตามข้าไปเจ้านางอินคำอ่อน ยามนั้นเองเสียงเสือไม่รู้คำรามมาจากไหนแต่อรณีแน่ใจว่ามันปรากฏออกมาจากปากของชายตรงหน้าผู้นี้ก่อนจะเบิกตากว้างเมื่อเห็นว่าใบหน้ามนุษย์ผู้ชายตรงหน้าค่อยๆปรากฏขนสีเหลืองดำแซมออกมา ดวงตาประกายแดงก่ำแผกไปจากแก้วตาของมนุษย์ พระเจ้าชายคนนี้เป็นภูตผีปีศาจหรืออย่างไรกัน เพียงพริบตาเดียวร่างมนุษย์ก็กลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งเสืออย่างทันที ว้ายไม่นะเสือสมิง เธอร้องลั่นแล้วรู้สึกขายเลือดลมต่อตีกันอย่างรุนแรงส่งผลให้ร่างกายอ่อนยวบทรุดลงไปอย่างไม่อาจควบคุมได้ ดีที่ร่างครึ่งคนครึ่งเสือรวบรับเอาไว้ได้ทัน และเพียงครู่เดียวเสือปีศาจก็อุ้มร่างแบบบางของครูอรณีเอาไว้ในวงแขน แล้วเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ช่อผกาที่ตามมาถึง ยังทันเห็นว่ามีเสือขนาดใหญ่คาบร่างอันอ่อนแรงของอรณีลับมุมต้นไม้ไป อรณีไม่นะไม่ ครูสาวทรุดลงไปกองกับพื้นตะลึงระคนหวาดกลัวอย่างสุดแสน และพอครูศักดิ์ครูหนึ่งและคนอื่นๆตามมาถึงหญิงสาวจึงเป็นลมหมดสติไปอย่างทันที รีบพาครูช่อผกาเข้าไปในวัดก่อนเร็ว ครูหนึ่งบอกในขณะครูศักดิ์ช้อนตัวอุ้มครูช่อผกากลับเข้าไปในวัด กว่าที่ครูช่อผกาจะฟื้นคืนสติ และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับทุกคนฟัง เสือปีศาจก็พาร่างของครูอรณีออกจากหมู่บ้านเข้าป่าไปไกลแล้ว เมื่อรู้ว่าครูอรณีถูกเสือฆ่าไป ครูหนึ่งจึงถึงขนาดหมดเรี่ยวแรงภาพนายมั่นถูกเสือขบจนหัวขาดยังเป็นภาพที่ติดอยู่กับตา เขาน้ำตาเอ่อคอไม่คิดว่าเหยื่อรายล่าสุดจะเป็นหญิงสาวที่เขารักสุดหัวใจ ดังนั้นในเวลาต่อมาครูหนึ่งจึงรีบหุนหันออกจากวัดมุ่งหน้าตามรอยเท้าของเสือ ที่พาอรณีจากไปโดยไม่ฟังคำทัดทานของลุงบุญมีหรือคนอื่นๆแม้สักคนเดียว ทุกคนที่เหลืออย่าออกไปจากวัดอีกนะเดี๋ยวลุงจะตามครูหนึ่งไปเอง ลุงบุญมีบอกแล้วรีบตามว่าลาวุธไปอีกคนอย่างรวดเร็ว โดยไม่ลืมคว้าดาบป่าผายติดมือไปด้วย ตามรอยเสือเข้าป่ามาได้สักระยะ พานฉางจึงรู้ว่าเป็นร่องรอยการหลอกของเสือปีศาจตนนั้น แกหยุดเดินแล้วตะโกนเรียกนางพายมะคิน คู่เดียวผีพายเลี้ยงของนายพรานก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า ข้าเริ่มผิดสังเกตรอยพวกนี้คิดว่ามันคงจะหลอกเรา จ้าพ่อพานเมื่อคู่ข้าตามรอยไปถึงห้วยแม่ยะจึงพบว่ารอยของมันเดินวกกลับเข้าไปทางหลังหมู่บ้าน นางพรายบอก ทำไมเอ็งถึงบอกข้าช้านักล่ะ นายพรานตำหนิ ข้าขอโทษข้าก็เพิ่งรู้ตัวว่าถูกหลอก จึงรีบกลับมาบอกพ่อพรานนี่แหละ นางพรายแก้ตัว พานถ้าอย่างนั้นเรารีบกลับเข้าไปในหมู่บ้านกันเถอะ ข้าชักสังหรณ์ใจไม่ดีเสียแล้วสิ ผู้ใหญ่คำเตือนพานฉาง ถ้าอย่างนั้นรีบกลับเร็ว ป่านนี้มันคงกลับไปฆ่าคนในหมู่บ้านจนหมดไปแล้วล่ะมั้ง พานฉางว่าแล้วหมุนกายเดินกลับไปตามเส้นทางด่านที่เคยมาอย่างทันที รู้สึกหงุดหงิดที่ถูกเสือเจ้าเล่ห์ตัวนั้นหลอกล่อ มันทำรอยพาเดินเข้าป่าซึ่งผานฉางก็คิดว่ามันได้รับบาดเจ็บคงหาทางหลบซ่อนตัวซ่อมพละกำลังที่สูญเสียไป ไม่คิดว่าจะถูกมันย้อนเกตวกกลับเข้าหมู่บ้านจากอีกด้านหนึ่ง แม้แต่นางพายมะขินยังถูกหลอก นางตามรอยนำทางไปก่อนหน้าก่อนจะพบกับร่องรอยที่ถูกสร้างขึ้นจนไปถึงห้วยแม่ยะ ที่อยู่ห่างจากผาสมิงร่วม3 กิโลเมตร ดีที่รู้ตัวก่อนที่จะพากันเดินทางไปถึงห้วยแม่ยะไม่อย่างนั้นคงช้าไปหากว่าเสือสมิงตัวนั้นที่อาจจะเข้าทำร้ายชาวบ้านไปแล้วหลายคน เดินกลับกันมาได้สักระยะยังไม่ทันถึงหมู่บ้านดี จึงเห็นว่าลาวุธวิ่งตามรอยเท้าเสือออกมาจากในหมู่บ้าน ผ่านฉางเห็นดังนั้นจึงเข้าไปถามเสียงรัวเร็ว ครูออกจากวัดมาทำไมก็รู้อยู่ว่ามันอันตรายแล้วยังจะตามพวกข้ามาอีก ผมตามเสือตัวนั้นมามันคาบครูออนพาออกมาจากวัดเมื่อกี้ ข้าว่าแล้วพญาเสือตัวนี้มันช่างเจ้าเล่ห์เหลือทน เราหลงกลมันเข้าแล้ว ผ่านฉางบอกแล้วมองไปทางด้านหลังของวราวุธที่เห็นลุงบุญมีตามมาพร้อมกับดาบป่าพาย ข้าถูกหลอกมันสร้างรอยเท็จไปจนถึงห้วยแม่ยะ ดีที่ข้ารู้ตัวก่อนจึงรีบกลับมาแต่ก็สายเกินการเสียแล้ว ผมเป็นห่วงครูออน ครูหนึ่งบอกสีหน้าของเขาไม่สู้ดีสักเท่าใด ใจเย็นๆคุณครู ผู้ใหญ่คำเตือนสติ ทว่าวราวุธกลับสายหน้าน้ำตาอาบคอหน่วย ครูช่อพกาเห็นว่าครูออนถูกเสือคาบออกไป ผมเป็นห่วงครูออนไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ทุกคนต่างระบายลมหายใจออกมาอย่างหนักใจไม่คิดว่าเสือเจ้าเล่ห์ตัวนั้นจะย้อนกลับเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วคาบเอาอรณีออกจากวัด มันสร้างอาคมเรียกครูออนออกไป ลุงบุญมีบอก ข้าไหวตัวไม่ทัน ทันเห็นแต่ครูออนที่วิ่งหลบออกจากวัดไปอย่างรวดเร็วเท่านั้น มันคงใช้อาคมเรียกครูออนออกจากวัด แต่มันเอาครูออนไปทำไมกัน ผ่านฉางคุ้นคิดอย่างเคร่งเครียด อรณีเป็นครูสาวที่มาจากในเมือง จะว่าไปเธอเป็นคนต่างถิ่น เหตุใดพญาเสือเย็นถึงได้พาเธอออกไป แถมยังจำเพาะเจาะจงเลือกเธอเพียงคนเดียวเท่านั้นเสียด้วย ในขณะที่ทุกคนกำลังเคร่งเครียดคิดหาทางออกไม่ได้นั้นนางพรายมะขินจึงปรากฏตัวขึ้นข้างพานฉาง พ่อจ๊ะฉันพบว่าเจ้าฟ้าเสือเย็นมันพาครูสาวที่อยู่ในกลุ่มคนต่างถิ่นเข้าป่าไปทางดอยหมากแล้วจ้า ข้ารู้แล้วพานฉางบอกแล้วถอนใจอีกหน แต่ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงได้พาครูอรณีไป มีจังหวะหนึ่งที่มันหยุดพักมันกลับกลายเป็นมนุษย์โอบอุ้มครูสาวคนนั้นอย่างทนุถนอม คิดว่ามันคงจะรักครูสาวคนนั้นจ้ะ รัก พานฉางมองหน้านางพรายด้วยสายตาคำถาม หมายถึงเจ้าฟ้าพญาเสือเย็นตนนั้นมันรักครูอรณีหรือ ประมาณนั้นจ้ะ หรือว่าครูอรณีกับเจ้าฟ้าพญาเสือเย็นมีความเกี่ยวข้องกันทางบุพกรรม มันถึงได้จำเพาะเจาะจงพาเธอจากไป ผมจะไปช่วยครูออนวราวุธทะลุขึ้นกลางวงสนทนานั้นเขารอไม่ได้เสียแล้ว ยิ่งนานอรณียิ่งจะเป็นอันตราย ผมจะตามรอยของเสือไป เขาว่าจบก็ทำท่าวิ่งออกไปข้างหน้าอย่างทันทีแต่พานฉางกลับคว้าแขนชายหนุ่มเอาไว้ ใจเย็นๆก่อนสิครูหุนหันพลันแล่นไปแบบนั้นมีแต่จะเป็นอันตรายเท่านั้น นายพรานเตือนสติ แต่ผมเป็นห่วงครูออนเธอถูกเสือฆ่าไปย่อมเป็นอันตราย นางพรายมะขินพึงจะบอกข้าว่าเสือตัวนั้นมันพาครูอรณีไปด้วยจุดประสงค์ที่มิได้มุ่งร้ายจงวางใจเถอะว่าครูอรณีจะเป็นอันตราย ผมจะไว้วางใจได้ยังไงกัน พานฉางเดินไปตรงหน้าของครูหนึ่งเขามองไปในดวงตาของชายหนุ่มที่ทอดมองเข้าไปในพื้นป่า อันมีหน้าผาสมิงต่างงานตั้งอยู่ตรงหน้า นายพรานป่าวางมือลงบนไหล่ของชายหนุ่มแล้วบอก ข้าเชื่อว่าครูอรณีจะต้องปลอดภัย แกบอกด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจริงจัง และในยามนี้ข้าจะกำลังติดตามไล่ล่าพญาเสือเย็นตัวนั้น แล้วพาคุณครูกลับมาให้ได้ในเร็ววัน ผมจะไปด้วย ครูหนึ่งบอกเขาทำท่าเตรียมพร้อม ผมจะตามพานเข้าป่าไปด้วย เขาเน้นย้ำปณิธานอันแน่วแน่ประกายตาหนักแน่นจริงจัง รอยน้ำตาถูกปาดทิ้งอย่างไม่เหลือเยื่อใย กลับไปวางแผนที่วัดเสียก่อนอีกสักครู่ค่อยตามรอยของมันไป แต่มันพาอรณีไป อย่างที่ข้าบอกมันจะไม่ทำอะไรครูอรณีเพราะอาจจะมีความเกี่ยวข้องต่อกัน อย่างน้อยก็ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง กลับไปที่วัดเสียก่อนเถอะครู ลุงบุญมี เดินเข้ามาฉุดแขนของครูหนึ่งแล้วบอก ลุงเชื่อว่าเสือตัวนั้นมันจะยังไม่ทำอะไรครูอรณีเด็ดขาด ลุงบุญมีและพานฉางพูดเตือนสติว่าลาวุธอีกสักครู่เขาถึงได้เข้าใจ และติดตามกันกลับเข้าไปในหมู่บ้านในที่สุด ท้องฟ้าสว่างกระจ่างใสเมฆขาวลอยอ้อยอิงแดดล่มลมบางเบาใบไม้กระดิกใบล้อลมผืนไผ่งดงามตามแบบฉบับของมัน ป่าใหญ่ไผ่กว้างบัดนี้ร้างเสียงแมลงและหมูสัตว์ป่า ด้วยเพราะพวกมันกระสากกินแห่งความดำมืดอำมหิตยามที่เจ้าฟ้าพญาเสือเย็นคาบผาร่างแบบบางของอรณีผ่านไป กระทั่งถึงถ้ำแห่งหนึ่งไกลจากม่อนดอยภูหลวงของหมู่บ้านผาแดงมาสมควร พญาเสือปีศาจจึงกลายร่างเป็นมนุษย์แล้วอุ้มร่างของอรณีอยู่ในอ้อมแขน มันเฝ้ามองใบหน้างดงามยามหลับตาเขาโค้งหน้าแม้จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่มันก็เชื่อด้วยสัมผัสที่เคยสัมพันธ์กันมาก่อนว่า สตรีผู้นี้คือเจ้านางอินคำอ่อนนั่นเอง นางผู้หนีเขาไปไกลแสนไกลด้วยความโกรธหน้ามืดในวันนั้น ทำให้เจ้าฟ้าพญาเสือเย็นพังมือฆ่าพระนางจนกลายเป็นตาบาปหยาบช้าเข็นฆ่าผู้คนต่อไปจนถูกกำลาบด้วยน้ำมือของผานบุญสมเมื่อกว่า100 ปีก่อน บัดนี้นางผู้เป็นที่รักกลับมาแล้ว เขาจะไม่มีวันปล่อยเธอไปไหนอีก แม้จะบาดเจ็บอันเกิดจากการถูกยิงบวกด้วยคาถาฟ้าผ่าแต่ด้วยหัวใจอันตั้งมั่น จะพาเจ้านางกลับสู่บ้านเมืองมีมากกว่าจึงทำให้พญาเสือเย็นมิได้หวั่นเกรงความตาย หลอกล่อพานางออกจากหมู่บ้านมาได้ในที่สุด พนมหรือผู้ที่พญาเสือเย็นสิงสู่ ค่อยๆวางร่างของอรณีลงบนพื้นหินในถ้ำอย่างทนุถนอม แผ่นหินที่ยังเย็นชื้นนั่นเองพอแผ่นหลังของหญิงสาวสัมผัส เธอจึงคืนสติ และสะดุ้งโหยงอย่างทันที เธอเบิกตามองชายแปลกหน้าที่ยืนอยู่ใกล้ๆก่อนจะรับรู้ถึงภาพความสยดสยองที่เคยพบเจอก่อนหน้า ชายคนนี้เป็นเสือสมิงเขาคือคนที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัว และเธอเองก็เห็นอย่างเต็มตาว่าก่อนหน้าเขาได้กลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งเสือต่อหน้าต่อตา อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้ว หญิงสาวกระเถิบตัวไปจนติดกับผนังถ้ำพนมขยับลงนั่งบนแท่นหินเดียวกันมองหน้าตนกกลัวนั้นอย่างอ่อนโยน อย่าได้กลัวข้าเลยเจ้านาง มันบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานจับใจ เธอจับฉันมาทำไมปล่อยฉันไปเถอะนะ หรือว่าเธอจะฆ่าฉัน มันยิ้มเยาะ หากข้าจะฆ่าเจ้า เจ้าคงไม่ได้ลุกขึ้นมาต่อความถามข้าเช่นนี้หรอกนะ แล้วเธอจับฉันมาทำไมปล่อยฉันไปเถอะฉันกลัวแล้ว ลมนอกถ้ำโชยพัดเข้ามา ความชื้นสะสมกลายเป็นกลิ่นเหม็นอับๆรู้สึกเวียนหัว ซ้ำเติมคล้ายอยากจะอาเจียนออกมา ข้าจะพาเจ้ากลับสู่เมืองตนบ้านเมืองของเรา เมืองตนคือที่ไหนกันฉันไม่เข้าใจเธอจับตัวฉันมาทำไม เมืองตนคือบ้านเมืองของเราสองฮือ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  เจ้าจุติเคลื่อนย้ายไปแล้วชาติหนึ่ง ความทรงจำคงจะถูกลืมเลือนไปจนหมดสิ้นแล้ว มันว่าจบจึงหันหลังให้กับอรณีก่อนจะเดินออกจากตรงนั้นไปยังเอ่ยว่า อย่าคิดหนีเด็ดขาดที่นี่คือกลางป่าใหญ่ชายแดนเมืองตน เจ้าหนีข้าไปไหนไม่พ้นหรอก ได้โปรดพาฉันกลับเถอะได้โปรด อรณีร้องเรียกตามชายคนนั้นที่เดินจากไปโดยไม่เหลียวหลัง ภายในถ้ำมืดสลัวได้ยินแต่เสียงน้ำที่ไหลหยดลงบนพื้นหินตรงจุดใดจุดหนึ่งอับชื้นหนาวเหน็บ คู่สาวหันมองไปโดยรอบอย่างหวาดกลัวไม่รู้ว่าชะตากรรมต่อจากนี้จะจบลงเช่นไร เจ้าฟ้าพญาเสือเย็นในร่างของพนม เดินออกมานอกถ้ำ แล้วก็ย่อตัวลงกลายร่างเป็นเสือขึ้นไปคำรามร้องบนก้อนหินใหญ่หน้าปากถ้ำ ประหนึ่งประกาศศักดาที่เต็มเปี่ยมของตน หลังกลับมาที่วัดแล้วพานฉางจึงวางแผนในการติดตามไล่ล่าพญาเสือเย็น งานครั้งนี้จะประมาทไม่ได้หากพลาดนั่นหมายถึงความตายที่จะมาเยือน นายพรานไล่มองหน้าชาวบ้านทีละคน แล้วไปหยุดอยู่ที่ผู้ใหญ่คำ แล้วเอ่ยต่อ ผู้ใหญ่อยู่ทางนี้คอยป้องกันชาวบ้านก็แล้วกัน หากว่ามันวกกลับมาก็จงร่วมมือกันจัดการอย่าได้หวาดกลัว ลุงบุญมีที่นั่งอยู่ขยับตัวแล้วกระแอมก่อนจะเอ่ย ข้าจะอยู่ทางนี้ช่วยผู้ใหญ่คำเอง ครั้งจะให้ข้าออกเดินทางกลางไพเถื่อนคงลำบากร่างกายข้าคงไม่ไหว ตาเฒ่ามีมนต์ฟ้าผ่าที่เสือสมิงตัวนั้นขามกลัว ดีแล้วที่อยู่ที่นี่เพื่อช่วยผู้ใหญ่คำข้าจะมอบดาบปราบพายนี้ให้ไปกับพานฉาง หากได้จังหวะพานก็จงเร่งกำจัดมันเสีย ลุงบุญมีคว้าดาบมา ยื่นไปตรงหน้าเถาว่าพานฉางกับสายหน้า คนละสายกัน ดาบปราบพายกับข้าคงไม่สมพง หลังแต่จะทำให้ของเสื่อมไปเสียเปล่าๆหากว่าข้าไม่มีอาคมก็พอจะรับดาบไปใช้ได้อยู่ ข้าก็ลืมข้อนี้ไป ลุงบุญมีถอนใจ สายของพรานกับสายของพ่อบุญสมคนละทางกันรับของกันไม่ได้ ผมขอไปด้วยนะพรานผมเป็นห่วงครูออน ครูหนึ่งเอ่ยขึ้นในที่สุด กลางเถื่อนกลางไพมันอันตรายนะครูข้าว่าครูรอฟังข่าวอยู่ทางนี้จะดีกว่า ลูกชายของผานบุญสมเอ่ยเตือน ผมเป็นห่วงครูออนยังไงผมก็ต้องไป แกหันไปสบตากับชายชราแล้วเลื่อนสายตาไปมองดาบในมือ อย่าหาว่าผมใฝ่สูงคิดอยากได้ของโบราณเลยนะครับ เพื่อการตามหาและความปลอดภัยของครูอรณี ผมอยากจะขอยืมดาบของลุงไปจะได้ไหม เห็นเคยบอกว่าดาบปราบพายเล่มนี้เคยจัดการกับเสือตัวนั้นมาหนหนึ่งแล้ว ทุกคนในที่ตรงนั้นต่างนิ่งอึ้ง ไม่คิดว่าวราวุธจะกล้าเอ่ยออกมาในลักษณะเช่นนั้น ชายชรามองศพเข้าไปในดวงตาอันแน่วแน่ของวราวุธเนิ่นนาน ก่อนจะระบายลมหายใจออกมา แล้วเอ่ย เอาละเอาละข้าก็ไม่ได้คิดหวงของอันใด ดาบป่าพายเล่มนี้วันก่อนมันสั่นกาวอยู่บนแท่นคิดว่าคงถึงเวลาที่จะได้ออกมาจัดการกับพญาเสือเย็นอีกคนหนึ่งเสียที ในเมื่อคู่หนึ่งกล้าเอ่ยขอเพื่อความผาสุกของชาวบ้าน และความปลอดภัยของทุกคน ข้าก็จะขอมอบดาบเล่มนี้ให้คู่หนึ่งไปสังหารพญาเสือตัวนั้น ขอบคุณลุงมากนะครับวราวุธเอื้อมมือไปคว้ารับดาบมากอดเอาไว้ประหนึ่งเห็นที่พึ่งอันมั่นคงของตน ถ้าอย่างนั้นก็ตามนี้ข้าจะไปพร้อมกับไอ้ขาวไอ้แก้วและครูหนึ่งแค่4 คนเท่านั้น ที่เหลือขอให้ระมัดระวังตัวกันด้วย อย่าได้ออกไปเป็นเป้าหมายล่อสายตาเสือปีศาจตนนั้นอีก ทุกคนพยักหน้ารับทราบ ในขณะพานฉางเตรียมความพร้อม โดยมีวราวุธคอยสอบถามอย่างตั้งใจ ข่าวนี้เขาจำต้องเข้าป่าเพื่อไปพิทักษ์รักษาอรณี และพาหญิงสาวกลับออกป่ามาให้ได้ อีกราวครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ทั้ง4 คนก็ออกเดินทางโดยมีกลุ่มของผู้ใหญ่คำและลุงบุญมีตามไปส่งถึงท้ายหมู่บ้าน ผู้ใหญ่คำมองตามวราวุธที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ไม่หวั่นกลัวต่อภัยอันตรายที่รออยู่ตรงหน้า ก่อนจะถอนใจ เพราะวราวุธไม่ได้มีคาถาอาคมเหมือนกับอีก3คนที่ไปด้วยกัน เกรงว่าจะเป็นภาระเสียเปล่าๆแต่กระนั้นด้วยหัวใจอันหนักแน่นแน่วแน่ และความห่วงใยในตัวของอรณีกลับเป็นเสมือนพลังทำให้วราวุธมิได้ขามกลัว ลุงบุญมีให้ดาบป่าพายไปกับครูหนึ่งเช่นนั้นมันจะได้มีโอกาสใช้หรือ ครูหนึ่งเป็นคนยุคใหม่คาถาอาคมก็ไม่มี ยามจำเป็นจริงๆมันจะไม่กลายเป็นแค่ท่อนเหล็กเฉยๆหรือ คงต้องแล้วแต่โชคชะตาละผู้ใหญ่ ลุงบุญมีว่าแล้วระบายลมหายใจออกมา คืนก่อนในตอนที่ข้าทำพิธีในห้อง ดาบป่าพายดินผ่านป้าหนึ่งรับรู้ถึงการมาของเจ้าของ บางทีคู่หนึ่งอาจจะเป็นเจ้าของคนต่อไปก็ได้ ลุงแน่ใจหรือ ผู้ใหญ่ถามอย่างไม่แน่ใจในคำนั้น ข้าก็เพิ่งจะบอกอย่างไรล่ะ ว่าคงแล้วแต่โชคชะตา วันแรกของการเดินทางแม้ว่าจะเป็นเส้นทางที่ลำบากทุรกันดาร เสียงไผ่ที่ขับขานเป็นทั้งเสียงที่ไพเราะและน่ากลัวในขณะเดียวกัน แต่ว่าราวุธกลับไม่ได้ย่อท้อหวั่นกลัวเพราะเขามีเป้าหมายคืออรณี เธอถูกลักพาตัวไป อย่างไรแล้วเขาจะต้องติดตามพาเธอกลับมาให้ได้ แม้ว่าทั้งสี่คนจะมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่ยังใหม่กับการเดินทางในภัยวิเวกเช่นนี้ เข้าป่าหนนี้เราจำต้องข้ามฝั่งไปประเทศเพื่อนบ้าน หากว่ามีเหตุการณ์อะไรขึ้นขอให้ครูอย่าได้หวาดกลัวหรือแตกแถวห่างไกลข้าเด็ดขาด พานฉางบอกเตือนในขณะที่แกยังคงเดินสำรวจร่องรอยของเสือ ที่มุ่งหน้าไปยังทิศทางฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านไปเรื่อยๆทั้งหมดเดินกันมาได้สักพักก็ตัดขึ้นสู่สันเขาสูงซึ่งเป็นเพียงทางด่านเก่าๆเลี่ยงเส้นทางที่จะต้องได้พบเจอ หรือปะทะกับเจ้าหน้าที่จากทั้งสองฝั่งซึ่งร่องรอยของเสือที่ปรากฏบนพื้นก็เป็นเช่นนั้นเช่นกัน มันเดินทางด้วยสภาวะของมนุษย์เสียส่วนมากมีน้อยครั้งนักที่เป็นรอยเท้าเสือ ซึ่งคิดว่ามันคงเป็นจุดที่จำเป็นพญาเสือปีศาจถึงได้กลับร่างเป็นเสือสมิง การเดินทางของมันน่าจะมีอุปสรรคตรงที่ต้องพาอรณีไปด้วย และระหว่างทางไม่ได้มีรอยเลือดของหญิงสาว จึงพอที่จะทำให้พานฉางและคนอื่นๆสบายใจไปเปาะหนึ่ง พานพอจะเดาได้ไหมครับว่าเสือตัวนี้มันจะพาครูออนไปที่ไหนกันวราวุธตั้งคำถามเพราะดูเหมือนว่าเสือจะมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปเรื่อยๆจนเขาคิดว่ามันคงข้ามฝั่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้ว เส้นทางนี้มุ่งหน้าไปยังเมืองตนซึ่งก็คือบ้านเมืองเดิมของมัน เมืองตน ผมพอจะทราบว่าที่นั่นเป็นเมืองร้างไปแล้วนี่ครับ ถูกต้องที่นั่นเป็นเมืองร้างแต่ก็นั่นแหละด้วยสัญชาตญาณของมัน จึงจำต้องกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอน อีกไกลไหมครับจึงจะถึงเมืองตน อีก2 คืน แสดงว่าคืนนี้เราจะต้องนอนกลางป่าใช่ไหมครับพาน พานฉางพยักหน้าก่อนจะชี้จุดพักชั่วคราวให้กับวราวุธทราบเพราะบัดนี้พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลงทุกขณะแล้ว ความเย็นปกแผ่ไปทุกพื้นที่ พงไพรเริ่มระบายด้วยสีดำเช่นเดียวกับหมู่นกกาต่างขยับปีกโบยบินคืนสู่รวงรังวราวุธทอดสายตามองไปยังทิศทางที่พระอาทิตย์คล้อยต่ำตรงนั้นคือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่ยังมีกุลสงครามอยู่ในขณะนี้ ทางทิศเหนือคือความมืดและเส้นขอบฟ้าที่ลดหลั่นประดับตรงขอบฟ้า ดูเหมือนจะอึมครึมแปลกพิกล ซึ่งทางทิศนั้นเองผานฉางบอกว่า หลังฉากเขาที่ขวางกั้นคือเขตเมืองตนที่เป็นเป้าหมาย พักกันที่นี่แหละเดินทางพรุ่งนี้อีกวันนอนในป่าอีก1 คืนเช้าตู่ไม่เกินเที่ยงคงถึงเขตเมืองตน ซึ่งข้าคิดว่าเจ้าฟ้าพญาเสือเย็นจะพาครูอรณีไปที่นั่นอย่างแน่นอน ผมเป็นห่วงครูออนมากครับวราวุธเผยความรู้สึกภายใน แล้วระบายลมหายใจออกมา วางใจเถอะตั้งแต่เดินทางกันมาข้ายังไม่พบร่องรอยที่ครูออนจะถูกทำร้าย คิดว่ามันคงยังจะไม่ทำอะไรเธอในตอนนี้หรอก ผานจะต้องช่วยครูออนให้ได้นะครับ แน่นอนพญาเสือเย็นมันก่อกรรมทำเข็นกับชาวบ้านมานักต่อนัก เหตุการณ์ครั้งนี้ข้าเห็นทีจะละเว้นไว้ไม่ได้เสียแล้ว ทั้งหมดหาที่พักขาวและแก้วออกไปหาฟืนมาก่อกองไฟ ในขณะพรานฉางเดินสำรวจพื้นที่แถวนั้นอย่างที่เคยทำ พางบอกให้วราวุธรออยู่ตรงนั้นอย่าออกไปที่ไหน ในขณะที่เขานั่งเมื่อมองไปยังทิศทางที่พรานฉางบอกว่าคือเมืองตนนั่นเอง สองหูก็พลันได้ยินเสียงเสือคำรามร้องจนทำให้ขนหัวลุกอย่างประหลาด ครับ เรื่องราวของอาถรรพ์หมู่บ้านผาแดง ตอนที่7ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ หากชอบนิยายเสียงของโอตี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ